สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ครูเนาเล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ผมก็จะ พาท่านมาติดตาม ข่าวสารหมอลำของคุณ แมนจักรพันธ์แล้วก็คุณพ่อเอ๊ะ แห่งระเบียบวาทศิลป์ว่ามีความสัมพันธ์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างไร ฟังให้จบนะครับแล้วท่านจะเกิดความประทับใจขึ้น ในวงหมอลำระเบียบวาทศิลป์ แล้วก็ลูกๆของระเบียบวาทศิลป์ว่ามีความรักใคร่สนับสนุนกลมเกลียวกันมากน้อยประการใด วันนี้ผมมาชื่นชมคุณพ่อเอ๊ะแห่งระเบียบวาทศิลป์ ผมเป็นคนที่ดูหมอลำไม่ได้นาน ไม่ได้ดูนานเพิ่งดูมาประมาณสักห้าหกปีมานี่ ก็ไม่ได้ติดตามอะไรอย่างลึกซึ้ง พอมาเห็นข่าว เมื่อวานนี้ของคุณพ่อเอ๊ะที่ออกมาไลฟ์สด ผนวกบวกกับ คุณนนท์ชัยนันท์ ซึ่งเป็นลูกวงของระเบียบวาทศิลป์ซึ่งพัก การแสดงไประยะหนึ่งในช่วงโควิด แล้วไปทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่ แล้วไปทำเครื่องเสียงไปทำรถแห่ อะไรประมาณนี้ นะครับ ก็มาประทับใจอะไรมาประทับใจเรื่องการช่วยเหลือเจือจุนกันของคนในระเบียบวาทศิลป์ เป็นการช่วยเหลือกันของคุณพ่อระเบียบคุณพ่อเอ๊ะ กับลูกลูกในระเบียบวาทศิลป์ว่าจะช่วยเหลือเจือจุนกันอย่างไร เดี๋ยวผมจะให้ท่านฟัง ความคิดความเห็นของคุณพ่อเอ๊ะ แห่งระเบียบวาทศิลป์ ว่าท่านกล่าวไว้อย่างไรและผมจะสรุปให้ท่านฟัง นะครับ เชิญรับชมรับฟังครับ
ที่ และที่สำคัญที่สำคัญที่พ่อซาบซึ้งน้ำใจซึ้งใจที่ลูกนนท์พูดเมื่อวานนี้ พ่อเว้าแล้วพ่อก็ยังสิดีพ่อยังพ่อดีใจจนสิให้แท่นแท่นที่ ก็บ่รู้ว่า ผู้นั้นสิได้คันแม่นได้ยินคือพ่อพ่อก็คิดว่าเขาก็สิซาบซึ้งในน้ำใจของลูกนนท์ เป็นหยังคือพ่อว่าเป็นหยังนนท์คือคิดได้แบบนี้เป็นหยังคือคิดแบบนี้ ลูกนนท์มาลาพ่อไปหยัง เขาบอกว่า เขาจะลาไปช่วย พี่แมน ขวัญใจแฟนๆ เพราะตอนนี้ลูกแมนก็เจอปัญหาเรื่องหาศิลปินหมอลำไม่ได้ ได้แต่ยังไม่เก่งประมาณนี้ ลูกนนท์ก็เลยด้วยความ คนบ้านเดียวกันคือลูกเจ้าพ่อพญาแร่น้ำกันนะครับเป็นลูกเจ้าพ่อพญาแร่ลูกหลานเจ้าพ่อพญาแร่น้ำกันเป็นคนชัยภูมิน้ำกันบ้านก็บ่ไกลกัน ฉะนั้นลูกนนท์ก็เลยมาขอพ่อว่า ผมสิไปซอยอ้ายให้อ้าย ให้อ้ายยืนขึ้นมาด้วยความแข็งแกร่งด้วยความแข็งแรงก่อน อันนี้คันถ้าหากว่าคันแมนได้ยิน พ่อก็คิดว่าแมนก็สิให้ด้วยความ คือคนบ่ถิ่มกันแหมพี่น้อง คือบางคนบางคนก็จะบางคนก็สิไปด้วยความคิดว่าเออไม่ วงวงวงไปหน้ายากหรือ งานบ่มี งานบ่มีแล้วก็บ่เห็นจุดหมายคือบางคนก็สิมีความมองไปจั่งซั้น แล้วก็เลยต้องต้องก็เข้าใจนะครับปากท้องแต่ละคนความภาระรับผิดชอบแต่ละคนก็ต้องแยกย้ายกันไป แต่นนท์ก็คือเป็นคนก็คิดว่านนท์กับพ่อตัว เพราะว่าฐานะทางนนท์ก็บ่ได้เดือดร้อนก็บ่ได้ลำบาก บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้ลำบาก <coughs> นนท์ก็ยังมีรถแห่เอกซาวเป็นของเจ้าของอยู่ แต่ด้วยความเป็นห่วงด้วยความเป็นห่วง อ้ายก็คือแมนจักรพันธ์ ครับ แมนจักรพันธ์ นนท์ก็เลยได้มากราบมาลาพ่อว่า ลูกขอไปซอยแมนให้แมนได้ ยืนขึ้นมาด้วยด้วยด้วยความแข็งแกร่งก่อน ถ้าหากว่ามีคนแข็งแกร่ง มีคนแข็งอ่าไอ้แมนแข็งแรงแล้ว ลูกก็จั่งสิ หยุดซอยงานทางครอบครัวหรือเฮ็ดร้านเจ้าของโดย แต่ว่าอันนี้ก็บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดก็คือเฮ็ดอยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิพยายามหาคนมาแต่ว่าคือตรงนั้นน่ะบ้านแมนกับบ้านนนท์น่ะบ่ไกลกันนนท์ก็สามารถไปมาหาสู่กันแบบแบบง่ายคือแต่ว่าคันนนท์มานี่มันก็ต้องใช้เวลาจักหน่อย และนนท์ก็ว่าอยู่นี่ของพ่อ นนท์กับนนท์กับฮอดดี้ก็คือคิดแบบเดียวกัน คิดแบบเดียวกันจั่งใดว่าติว่า ฮอดดี้ก็ก็บอกว่า วงพ่อ มันมีทุกบทบาทมีทุกตัวทุกอย่าง เต็มแล้วมันไม่ขาด มันไม่ขาด ฮอดดี้ก็เลยสบายใจในในการที่ว่าคือคือตอนนั้น อ่าช่วงนั้นฮอดดี้ก็เห็นพ่อแบบว่าเออมันก็แม่นก็ไปตั้งวง บูธก็ไปตั้งวง กะที่นี่ด้วยความเป็นห่วงพ่อ ฮอดดี้ก็เลยได้ได้ได้กลับมาซอย พอกลับมาซอยแล้วฮอดดี้ก็ได้ได้มาสัมผัสว่าเออ นรากรก็รำเก่งแล้ว เออมังกรก็รำเป็นแล้ว แล้วก็อีกแพทก็เข้ามาร่วมแล้วต่อโชคก็ยังอยู่ธนาชัยก็ยังอยู่ฮอตดีก็เลยมองว่าของพ่อนี่คือแข็งแกร่งแล้วแข็งแกร่งแล้วบ่ได้ขาดโตได้ทั้งสิ้นฮอตดีก็เลยจังมาขออนุญาตไปหาประสบการณ์กับสาวน้อยครับอันนี้ก็คือนี่คืออ่าของฮอตดีอันนี้ก็นนท์คือกันนนท์ก็คิดว่าตรงนี้คือแข็งแกร่งแล้วพอมีทุกตัวแล้วก็ลูกๆที่เหลืออยู่พ่อก็สามารถที่จะทำให้ทุกคนแข็งแกร่งปีกแข็งได้ทุกคนเชื่อมั่นจังสั่นนนท์ก็เลยขอขออนุญาตว่าลูกขอไปช่วยพี่แมนให้พี่แมนได้ได้ได้มีความแข็งแกร่งขึ้นก่อนประมาณนี้ที่พ่อมาบอกให้ฟังในมื้อนี้ก็คืออยากให้นี่แหละคือพ่อดีใจดีใจที่ลูกนนท์คิดจังสั่นดีใจที่ลูกนนท์แบบว่าห่วงห่วงพี่ห่วงน้องห่วงคนคือบ้านเดียวกันแล้วว่าแล้วก็มามาร่วมชีวิตกันมาร่วมอาชีพนำกันอยู่วงระเบียบวาทะศิลป์จากนั้นแม่นอ่าจริงๆแล้วนนนนนนพักก่อนเนาะนนพักคำว่าพักนี่นนยังบ่ทันคิดว่าสิออกเลยนนก็ยังคิดว่าเออคันถ้าสถานการณ์มันปกติมันไปได้แม่เศร้าเป็นห่วงหรือแม่อยู่ทางบ้านอยู่ดีสบายแบบบ่กังวลอ่านนท์ก็สิกลับมาเดินสายนี้ว่านนท์มักมักสายนี่ว่าจะเรียนเรียนนนท์ก็เรียนสายนี่ครับนนท์ก็เรียนสายนี่แต่ที่นี่จริงๆแล้วนนท์เป็นคนที่ไม่ไปร้องไปรำนกนนท์ก็ไม่ลำบากเพราะว่าฐานะทางบ้านนนท์ก็คือเป็นระดับเจ้าของโรงงานพี่ชายก็เป็นเจ้าของโรงงานบริษัทเอกซ่าวครับต่อรถแห่หลายๆอ่าบริษัทว่าจะเป็นของไผ่ของใต้ของสิริพรของอ่าดังๆหรือของหลายๆขั้นนะครับเฮ็ดบอกไปนะก็คือผลิตจากโรงงานของนนท์ผลิตจากของโรงงานอ่าเอกซ่าวนะครับแต่ด้วยความเป็นห่วงแต่ด้วยความเป็นห่วงพี่ที่ร่วมวงการกันมาอยู่ครอบครัวเดียวกันลูกพ่อเอะน้ำกันเนี่ยก็เลยมาขอพ่อจริงๆแล้วนนท์ไม่ขอนนท์ก็ไปเองเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของนนท์แต่ด้วยความที่นนท์เป็นเด็กมีสัมมาคารวะรู้จักครูบาอาจารย์รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักที่ต่ำที่สูงครับนนท์ก็เลยต้องมามาขออนุญาตว่าจะไปซอยอ้ายจะไปดึงอ้ายอยากให้อ้ายแข็งแกร่งยืนมาแบบแข็งแรงแล้วเพราะว่านนท์นี่สามารถซอยแม่นได้หลายครับอันนี้พ่อยืนยันว่านนท์สามารถซอยแม่นได้หลาย ศักยภาพนนท์ซอยใดนะครับ
ครับท่านผู้ชมได้ฟังแล้วท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไร ท่านผู้ชมมีความรู้สึกเหมือนผมหรือไม่ ผมได้ยินได้ฟังแล้วผมแบบน้ำตาสิไหแท่นน้ำตาสิออกแท่นคุณแม่นจักรพันธ์ไหม ผมมีความรู้สึกจั่งซั้นอีหลีเด้ ว่าในขณะที่คุณแม่นจักรพันธ์นี่คันแม่นเรือก็แม่นเรือล่มอยู่กลางสมุทร อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนี่ผมเอาลงมาไม่หมดนะครับ ผมยังเอาลงมาไม่หมดยังไม่มีบทที่คุณพ่อกล่าวถึงว่าหากแมนจักรพันธ์จะลดบทบาทหรือจะยุบวงแล้วกลับมาอยู่กับพ่อนี่ แมนจักรพันธ์มีหนี้สินเท่าไหร่ คุณนกพงศกร คุณบุตรจักรพันธ์เหล่าศิลปินโดยมีพ่อเอ๊ะเป็นผู้นำเนี่ย จะรวบรวมกันทำการแสดง รวบรวมศิลปิน แล้วนำเงินนั้นไปใช้หนี้ให้คุณแมนจักรพันธ์ ถ้าคุณแมนจักรพันธ์เดินไปไม่ไหว ท่านเห็นน้ำจิตน้ำใจของครอบครัวระเบียบวาทศิลป์หรือไม่ผมมองเห็นความมีน้ำจิตน้ำใจของตรงนี้ ไม่ใช่ศิลปินที่อยู่กันเพื่อผลประโยชน์เงินทองเพียงอย่างเดียว แต่เขาอยู่กันด้วยความรักสามัคคีและความมีเมตตาต่อกัน ในอดีตผมมองคุณนนท์ ชัยนันท์เป็นหนุ่มคนหนึ่งที่ออกมาร้องรำทำเพลงด้วยความชอบ หาเงินหาทองไปใส่ครอบครัว แต่วันนี้ผมมองคุณนนท์ชัยนันท์นี่ เป็นพ่อพระ น้อยๆอายุหน่อยก็ผมหลายอยู่เด้ แต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่ของเขานี่เลิศเลอ perfect เลิศล้ำยิ่งกว่าบุคคลธรรมดา ผมเคยเห็นหมอลำหลายคนเนี่ย มีความอิจฉาริษยากันก็คือ เห็นผู้นั้นได้มาไล่หลายกว่าเจ้าของ เห็นผู้นี้ได้มาไล่หลายกว่าเจ้าของกันญาติแม่ยกญาติพ่อยกกันญาติความร่ำรวยกัน ย่านกันได้ลื่นโพดว่าให้กันกระแสะกันในวง ว่าให้กันเห็นดราม่าภายในวงมากมายหลายอย่าง ผมไม่ค่อยชอบที่จะเป็นไปเห็นประเภทแบบ เห็นคนนั้นได้ดิบเห็นคนนั้นได้ดีก็หน้าบิดหน้าเบี้ยวสะบัดก้นใส่กันจังซี่แหม โอ้ยจะแม่นเพิ่นได้คักเนาะเพิ่นจังสั่นเพิ่นจังซี่แม่นล่ะเพิ่นวาสนาดี บุญวาสนาเพิ่นคักนะเฮาคนวาสนาบ่ดี เว้าใส่กันจังสั่นจังซี่ได้ดีก็สร้างหัวมันเถาะ รวยก็สร้างหัวมันเถาะขี้ถี่คือสิตายนี่ว่าซั่นว่าให้กัน แต่เมื่อเห็นคุณนนท์ชัยนันท์แล้วนี่เห็นคุณแมนจักรพันธ์เนี่ย เขาเรียกว่า หายใจระรวยรินว่าอย่างนั้นเถอะ ผมขนาดผมไม่ได้เป็นศิลปินผมก็สงสารคุณแมนจักรพันธ์ สงสารในวันที่มีคนนั้นก็ออกคนนี้ก็ออกว่าเจ้าสิไปรอดบ่น้อ ความคิดของผมตรงกันกับคุณพ่อเอะ ความคิดเห็นของผมตรงกับคุณ นนท์ชัยนันท์ว่าไปไม่รอดรอดยากเพราะว่าคุณแมนนี่จะยืนค้ำวงคนเดียวไม่ไหว ผมยังรอน้ำจิตน้ำใจของคนว่าใครจะเข้าไปช่วยเขาได้ คันแม่นผมลำเป็นผมสิไปลำซอยอยู่เด้ เหลือตนนี่เลยผมเป็นคนเหลือตนหมอลำสร้างโตใหม่แหม คือผมเหลือตนคุณบอยสิริชัยเอ้ยคุณบอยสิริชัยสมัยก่อนเนี่ย ที่เพิ่นตั้งวงปีแรกนี่โอ้ยปัญหาหลายหลาย ในสมัยนั้นคนเล่าให้ผมฟังก็คือคุณ แพรวพราวแสงทองเพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ ผมว่าน้องแพรวพราวไปจั่งใดบอยสิริชัยเล่า แพรวพราวก็เล่าให้ฟังเบิดว่าโอ้ลำบากหลายตั้งวงใหม่ ในขณะที่ตั้งวงสมัยนั้นยังไม่มีโควิด สิบเก้า เนี่ย บอยสิริชัยก็ลำบากผมว่าเหลือตนผม นำไปเบิ่งแต่ว่าบ่ได้กล่าวถึงบ่ได้เฮ็ด YouTube หยังสมัยก่อนเนี่ย ก็ไปนำเบิ่งไปให้กำลังใจบอยสิริชัยมาแสดงอยู่เมืองอุดรนี่ขาดบ่ได้ต้องไปเบิ่งให้ได้ เพิ่นมาแสดงแถวๆนั้นเต็มล้นอยู่เด้ คนเบิ่งดีดีเบิ่งบอยสิริชัยสมัยนั้น นะครับ รู้แม้กระทั่งว่าเพิ่นติดหนี้ติดสินคือกันแล้วก็ต้องทยอยใช้ ให้กำลังใจพอมาเห็นคุณนกพงศกรก็ลูกพ่อเออีกคนหนึ่ง กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวก็มาเจอมรสุมชีวิตกำลังสร้างวงกำลังจะไปได้ดีก็มาเจอโควิด พอมาเจอโควิดก็ยังมาเจอเพื่อน หนีจากไปเพื่อนก็ไล่สดโอ้ยผมก็เสียดายว่าซั่น อ่ะ คุณนกพงศกรก็สู้มียูกิมาทดแทน มาบัดนี้มาดูของคุณแมนจักรพันธ์นี่ ร้ายยิ่งกว่านกพงศกร ปัญหาเยอะมากกว่าพ่อเอ๊ะเว้านี่หนีก็มี หมู่ก็หนี เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ซ้ำคนที่ตกน้ำ แนมหาไม้จิ้มฟันที่จะอาศัย เพิ่นว่าถ้าคนลอยน้ำตกน้ำลงไปเนี่ย เห็นไม้จิ้มฟันก็ดีใจอย่าว่าแต่ขอนไม้ขนาดใหญ่เลย แต่วันนี้ขอนไม้ขนาดใหญ่ทิ้งลงไปสองขอนไม้ก็คือขอนไม้ของคุณพ่อเอ๊ะ แล้วก็ขอนไม้ของคุณนนท์ชัยนันท์ ทำให้คุณบอยสิริชัยนี่ ลอยหายใจรวยรินอยู่หายใจขึ้นมาได้เฮือกใหญ่ ถ้าเป็นผมนี่สิไหว้พระแล้วไหว้พระอีกไหว้พระแล้วไหว้พระอีกกราบเทวดาวิ่งว่อนให้คุ้มครองพ่อเอะให้เจริญรุ่งเรืองเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนนะพ่อเด้อร้อยปีสองร้อยปีเด้อ ให้อยู่คุ้มครองลูกคุ้มครองเต้า จะแม่นเจ้าดีหลาย ลูกเต้า สิไปบ่ไหวแล้วก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจไปตุ้มเอาลูกเอาเต้าในอดีตมา ถ้าเป็นพ่อผู้อื่นนี่โอ้ยสูนี้จากกูสูปีกกล้าขาแข็งแล้วสูเก่งคักเนาะสมน้ำหน้ามึงเถาะ เห็นบ่ไปบ่ม่มก็บ่บิดมันก็สิบ่ม่มกูคือเก่าหั่นตัว บ่ซอยหัวปวดมันดอกปล่อยให้มันไปบ่ไหวซะก่อนค่อยมันกลับขึ้นมากราบแถบเท้าเฮา คันแม่นคนบ่มีศีลบ่มีธรรมเด้ ก็สินั่งเบิดเจอเบิดเจย บ่สนใจหัวมันแล้วบ่ว่าสิเป็นนกก็สร้างบ่ว่าสิเป็น ไผกระซางที่ออกจากวงไป แต่นี่คุณพ่อเอ๊ะออกมาพูดเลย บอกว่าทุกคนคือไปลามาไหว้เข้าตามกรอกออกตามประตู คุณพ่อสอนลูกอย่างนั้น ว่าไปไหนก็ไปจริงๆ เข้าตามกรอกออกตามประตู พูดให้ตรงๆว่าจะไปอยู่ไหน เมื่อไปถูกต้องแล้วคุณพ่อก็ยังรักเหมือนเดิม เมื่อไปประสบปัญหาคุณพ่อก็ตามไปดูกางปีกออกไปปกป้องลูกทุกคนที่เคยอยู่กับพ่อ แล้วก็พร้อมที่ช่วยช่วยเหลือทุกคนที่จะให้เดินต่อไปได้ บ่ได้ถิ่มบ่ได้ละบ่ได้ไล่ เป็นพ่อแม้จะไม่ใช่เป็นพ่อบังเกิดเกล้าที่ให้กำเนิดลูกออกมา แต่เป็นพ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่ล้ำเลิศมีจิตใจเหนือสิ่งอื่นใด ผมเราหักไหม เกิดความหักเกิดความศรัทธา ในคุณพ่อเอ๊ะ แล้วก็คุณนนท์ชัยนันท์ ที่ไม่ทิ้งคนบ้านเดียวกัน ลูกหลานพญาแลเหมือนกัน นนท์ชัยนันท์เพิ่งไหว้ครูไปเสร็จไม่กี่วัน มีธุรกิจมากมายไม่ต้องจะไปพึ่งอาศัยวิ่งหาเงินกับใคร วันนี้เขาได้แสดงน้ำใจต่อคนบ้านเดียวกัน ผู้ลางคนอยู่บ้านเดียวกันว่าแม่นจังสันเด้ ย่านกันได้เลื่อนได้เฮือนข้างกัน งาไม้ยื่นออกมาทางนี้กับฟันของกัน เออผู้ลางคนก็ปลูกก่อกล้วยเอาไว้ให้มันล่ามไปหาให้เขาให้เจ้าของ เอ่อให้ล่ามไปหาให้เจ้าของปลูกกอไผ่ไว้ล่ามไปให้เขาล้อมหัวเอาที่เขา คนใกล้กันมักสิย่านกันได้ดีมีเลือน แต่ว่านนท์ชัยนันท์บ่ย่านผู้ใดได้ดีบ่ย่านผู้ใดมีเลือนเห็นเขากำลังลำบากรีบเข้าไปช่วยเหลือ นี่แหละครับความเป็นพระ ความเป็นพระพระอยู่ตรงนี้แหละ พระอยู่ที่ใจนี่แหละความเมตตากรุณาปราณีไม่ใช่ไปนั่งแผ่เมตตาสวดมนต์ภาวนาหลับตาปริบๆอยู่ แล้วก็ไม่ได้แสดงออกมาถึงความเมตตากรุณาจริงๆอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุลาลัยสู่แดนดิน วันนี้คุณพ่อเอ๊ะคุณนนท์ชัยนันท์ได้แสดงน้ำใจเป็นฝนห่าใหญ่ตกมาใส่ฝูงปลาที่กำลังรอฝนอย่างคุณแมนจักรพันธ์ ทำให้ปลาคุณแมนอย่างคุณแมนจักรพันธ์ที่ รอเวลาที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นี่มีคนลงมาช่วย มีเทวดาทิ้งขอนไม้ลงมาช่วยถึงสองขอน นั่นก็คือน้ำจิตน้ำใจของคุณพ่อเอะ แล้วก็น้ำจิตน้ำใจของคุณนนท์ชัยนันท์และคนจะติดตามมาอีกหลายคน ผมคิดว่าคุณพ่อก็จะส่องดูแอบดูลูกแล้วก็ดูลูกทุกคน แล้วก็จะเข้ามาช่วยเหลือ อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นหาคิวงานให้ประสานนู่นนี่นั่นให้ นะครับซึ่ง เป็น หน้าที่ก็ไม่ใช่แต่เป็นน้ำใจล้วนๆที่คุณพ่อเอ๊ะมอบให้ลูกทุกๆคน คุณพ่อเอ๊ะยังบอกว่า ให้ปรับขนาดของวงลงมาอีกอาจจะย่อมย่อมลงมาอีกเหมือนคุณบุ๊ทจักรพันธ์ไหมเอ้ยคุณบุ๊ทเอ้จักรพันธ์ลำเพลินไหม นะครับ วันนี้คุณแมนจักรพันธ์ ได้รับน้ำจิตน้ำใจแล้วผมคิดว่าคุณแมนจักรพันธ์ก็จะกลายเป็นพ่อที่ดีในอนาคต คุณนนท์ชัยอนันต์ก็จะกลายเป็นพ่อที่ดีในอนาคต สืบสานเจตนารมณ์ของคุณพ่อเอะแห่งระเบียบวาทศิลป์ซึ่งคุณพ่อเอะก็สืบสานจาก นิสัยของคุณพ่อระเบียบผมได้ฟังคุณแม่ชวลา ออกมากล่าวกล่าวถึงว่าครอบครัวหมอลำในสมัยก่อนนี่เป็นคนที่มีธรรมะ เข้าหาพระเข้าหาเจ้าคุณแม่ชวลาคุณพ่อระเบียบ ก็เข้าไปหาหลวงปู่บุญทันปุญญทัตโต เข้าไปหาพระสงฆ์องค์เจ้า ซึมซาบเอาธรรมะ ไหว้พระสวดมนต์อย่างคุณแม่ชวลานี่ก็ไหว้พระสวดมนต์พาลูกไหว้พระสวดมนต์ก่อน จึงไปแสดงจึงไปร้องไปรำจึงไปซ้อมในแต่ละวันนั่นก็คือปลูกฝังธรรมะให้ทุกคนมีธรรมะเป็นหมอลำก็มีธรรมะได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ไปทำการแสดงสนุกสนานรื่นเริงอย่างเดียวแต่สร้างธรรมะให้เกิดขึ้นในใจ วันนี้รายการครูเนาทุกเรื่องอดไม่ได้ที่จะกล่าวถึงแล้วก็ยกย่องสรรเสริญคุณพ่อเอ๊ะเป็นเทพธิดาเออเป็นเทพบุตร นะครับเป็นเทวดาน้องนนท์ชัยนันท์ก็เป็นเทวดาที่ รวยน้ำจิตรวยน้ำใจ นะครับรวยน้ำจิตน้ำใจคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสินฐานใช่บ้านโต วันนี้รายการคุณเอาทุกเรื่องขอยกเอา น้ำจิตน้ำใจของคุณพ่อเอ๊ะแห่งระเบียบวาทศิลป์และน้องนนท์ชัยนันท์และอีกหลายคน ที่ส่งกำลังใจไปช่วยคุณแมนจักรพันธ์ก็ขอให้คุณแมนจักรพันธ์นี่ เจริญก้าวหน้าฟื้นฟูวงหมอลำของตัวเองให้เจริญก้าวหน้าเมื่อได้รับน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนพ้องน้องพี่จากคุณพ่อแล้ว ก็แสดงน้ำจิตน้ำใจต่อลูกวง นะครับผมเป็นหนึ่งในกำลังใจปีนี้คุณแมนจักรพันธ์เปิดวงวันไหนผมจะไปดูแม้จะอยู่ไกลถึงชัยภูมิก็จะตามไปให้กำลังใจคุณแมนจักรพันธ์อย่างแน่นอนและผมคิดว่าคนที่อยู่กับคุณแมนจักรพันธ์ก็มีน้ำจิตน้ำใจเหมือนกันอย่างเช่นผมคุยถึงน้องบีม นะครับบีมทิวานนท์แห่งภาคเหนือนี่ก็บอกว่าจะไม่ไปไหน เพราะว่าวันที่ผมไปไหนใครก็ไม่รับผมจะอยู่กับพี่แมนจนกว่าพี่แมนจะไม่รับผมนี่ก็เป็นหนึ่งน้ำใจของคนในวงที่ไม่ยอมไปไหนเหมือนกันก็ขอยกย่องน้ำจิตน้ำใจ ของนักแสดงเหล่านี้ที่มีแต่คุณที่มีต่อคุณแมนจักรพันธ์ ขอให้ทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นพ่อเอ๊ะด้วยพ่อเอ๊ะน้องนนท์ชัยนันท์น้องบีมทิวานนท์แล้วใครคนอื่น ที่ มีน้ำจิตน้ำใจต่อคุณแมนจักรพันธ์ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ร่ำร่ำรวยรวยมั่งมีสีสุขกินใยบกจกใยลงใยเขินเป็นหาดใยขาดเป็นว่าง ใช่ตัวพระว่างใช่ยมั่งขลังเงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินทงให้ห้องใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึงนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนย่างแกงแขนได้เงินล้านทั้งทุกผู้ทุกคนท่านผู้ท่านผู้ฟังรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ ขอทุกท่าน มีโชคมีชัยตลอดไปสวัสดีครับ